เกษตรกรในอำเภอกระปงจังหวัดพังงาร่วมกลุ่มจำหน่ายผลผลิตมังคุดทิพย์พังงาให้กับพ่อค้าผู้ส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศได้ราคาสูงเกือบสองเท่าตัว นายไพบูลย์ทองสุขเกษตรอำเภอกระปงจังหวัดพังงาเปิดเผยว่าการรวมตัวของกลุ่มเกษตรกรเพื่อจำหน่ายผลผลิตให้กับพ่อค้าคนกลางเพื่อส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเกือบสองเท่าตัวโดยพบว่าเกษตรกรสามารถจำหน่ายมังคุดได้สูงถึงกิโลกรัมละสี่สิบเอ็ดบาทขณะที่ราคาซื้อขายในตลาดทั่วไปอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทส่วนมังคุดที่จะจำหน่ายได้ในราคาสูงนั้นต้องมีผลผลิตขนาดใหญ่น้ำหนักไม่น้อยกว่าเก้าสิบกรัมหรือไม่เกินสิบสองลูกต่อหนึ่งกิโลโดยมังคุดทิพย์พังงานั้นจะถูกส่งไปจำหน่ายยังประเทศจีนเวียดนามมาเลเซียและสิงคโปร์เป็นหลักนอกจากนี้พ่อค้าบางรายยังส่งไปจำหน่ายยังกลุ่มประเทศยุโรปและประเทศญี่ปุ่นด้วยอำเภอกระปงนั้นมีพื้นที่ปลูกมังคุดมากที่สุดในจังหวัดพังงาผลผลิตเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคว่ามีรสชาติอร่อยหรือมีรสหวานอมเปรี้ยวทำให้ได้รับพระทานชื่อว่าทิพย์พังงาจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีพื้นที่ปลูกทั้งสิ้น ห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม ไร่ได้รับผลผลิตประมาณ สองพันห้าร้อย ตันต่อปีสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในท้องถิ่นไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า ล้านบาทต่อปี